สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Notemarukung อีกแล้วนะครับ แต่วันนี้นี่เราไม่ได้มาเปิดการ์ดโปเกมอนละ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้นะครับ เป็น Beyblade X นะตัวนี้จะเป็นตัว Shark Edge นะ ที่หาซื้อได้จากร้าน B4 นะครับในฮ่องกงหรือในญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นตัว limited นี่เดี๋ยวเรามาแกะกันดูช่วงนี้ถามว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ไม่เปิดการ์ดโปเกมอนแล้ว ช่วงนี้นี่พอดีติดในเรื่องของเบเบดนิดนึงนะครับ แล้วก็โปเกมอนเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยเขาออกเป็นกล่อง starter นะครับ ก็เลยยังไม่ได้ถ่ายคลิป แล้วก็พอดีตัวนี้เพิ่งมาก็เลยว่าเดี๋ยวจะมารีวิวกันก่อน กล่องนี้นะครับก็จะเป็นตัว Shark Edge นี่ก็จะเป็นบิดตัวนี้ตัวเบรดนะครับ จะเป็นตัว Shark Edge เลยนะครับ แล้วก็ตัวบิดจะเป็น 560 เอ้ยไม่ใช่ตัว Ratchet 560 ตัวบิดจะกลายเป็น บิดแบบเกียร์แฟต ตัวนี้ก็จะเร่งความเร็วได้ ชอบเพราะว่า mechanic ของภาคนี้เนี่ยทำมาดีมากเลยนะครับ ก็เห็นว่ามัน เป็นในรูปแบบของเกียร์สปอร์ตที่เขาจะบรรจุกันอยู่นะครับก็นี่เลยเรามาแกะให้ดู กับกล่อง Shark Edge นะครับ สีฟ้าสวยงาม นี่เข้ากับธีมสงกรานต์ นี่ ก็จะมีนี่เลย เห็นไหมเอ่ย เห็นชัดไหม เดี๋ยวแกะถุงให้ดูดีกว่า มา ตัดกันเลย นี่ตัวเบรด โอ้โห ดูสี ดูสี สวยงาม สวยงาม สวยงามมากๆ เดี๋ยวขอขยับมุมนิดนึง เห็นไหมเอ่ย มันไม่ซูม โอเค นี่ สีสดใส ตามท้องเรื่อง Ratchet สีขาว นี่ 460 โอเค แล้วก็ตัวบิด นี่ เป็นเกียร์แฟตนะ สีแดงสดใส สวยงาม เดี๋ยวประกอบให้ดู ก็นี่เลย นี่ สวย โอเค สำหรับคนที่อยู่หาดใหญ่ใครสนใจจะเล่น Beyblade นะครับ ก็มาเล่นกันได้ที่ร้าน NK นะครับ NK กันดั้มหาดใหญ่เขาก็จะมีจำหน่ายนะครับ แล้วก็จะมีสนามเล่นแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ ก็เข้ามาแจมกันได้นะครับ ก็ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าราคาก็แล้วแต่ร้านนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 650 บวกบวกประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเกิดใครหาได้ถูกกว่านั้นก็ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วกัน เพราะว่ามันบางคนนี่เขาช่องทางธรรมชาติ เขา มีหลายๆร้านหลายๆเจ้า ก็ใครสะดวกร้านไหนก็ ลองดูนะครับ ลองประสานกับร้านดูนะครับ นี่เราตัวนี้สวย จริงๆกล่องนี้ผมซื้อมา2กล่อง ก็กล่องหนึ่งเนี่ยตั้งใจว่าไว้เล่น แล้วก็อีกกล่องหนึ่งเอาไว้เก็บนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูผมรบกวนให้กดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วย แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะมารีวิวตัวไหน หรือจะไปเปิดการ์ดโปเกมอนยังไงเนี่ย เดี๋ยวมารอลุ้นกัน มาดูกันอีกทีคลิปหน้านะครับ นี่สวยงาม